Hoje já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix.
หน้าของหนูมีนิดเดียว
ว่า <laughs> มึงใส่แว่นเฮียอะไรเนี่ยใส่แว่นดำปิดความช้ำเหรอ
ใช่ครับพี่
ช่วงนี้งอมเหรอ
ช่วงนี้แบบอะไรเยอะแยะไปหมดก็ไม่รู้ ให้ตายเถอะนะ
แต่กูมีข่าวดีให้มึง
ข่าวดีคืออะไรพี่
เอางี้มึง report มาก่อนแล้วเดี๋ยวกูจะบอกข่าวดีมึงทีหลัง
โอเค
ที่ยังไม่เล่าใช่เหรอ
เรื่องมันมีอยู่ว่า
น้องเบลเฟสชื่ออะไร ชื่อเบลหรือเปล่า
ประมาณ10 โมงเช้านะ มีการปะทะตำรวจกับซาเวียที่สอนอ
เอาอีกแล้ว
ก็ ปกติราบรื่นดีนะตามเกมอะไรปกติใช่ไหมเลี้ยงอยู่ป่ะ
อยู่ครับพี่อยู่
แต่มันมีปัญหาก็คือว่าที่เขาฝาก report ไว้ให้ผู้ดูแลบ้านในเรื่อง ของการเป็นอย่างนี้ค่ะนะ หนูจะสาธิตเลยละกัน อ่ะ ที่สาธิต เองยิง แป๊บหนึ่งขอลากก่อน แป๊บหนึ่ง
น้องเบลเฟสชื่ออะไร
อ่ะเป็นงี้ คือบริเวณสอนอนะ หนูจะสามารถ ล็อกมือเขาได้เลยไม่ต้องไปไฟท์กับเขา
อ่า อ่า
ใช่แล้วมันก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะยิงพี่ อ่ะ ตัวที่ คนที่หนูลากไว้อะค่ะเขาจะอยู่อย่างนี้ เดินได้ไหม เดินไม่ได้
ไม่ได้พี่
อย่างนี้นะซึ่งต้องบอกว่า อันเนี้ยพี่ มันเป็นมาตั้งแต่วอซิตี้เปิดวันแรกเลยเป็นแบบนี้มา3 ปีแล้ว
อ่าฮะ
วิธีการทำงานของหนูที่ผ่านมาหนูจะบอกตำรวจว่า ไม่ต้องปล่อยถ้าปล่อย ก็คือมึงต้องเลือกที่จะเล่นหรือต่อสู้กับเขาเราจะไม่เอาเขามาเป็นโล่มนุษย์แบบนี้นะแต่ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนตอนที่หนูจะปรับเปลี่ยน ก่อนที่หนูเข้าไป มันจะเป็นอย่างนี้เอาเขาเป็นโล่มนุษย์พี่หนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันน่าเกลียดนะเอาเป็นว่าถ้าเองตัดสินใจจะเล่น เองต้องปล่อยเขา แล้วเองก็ไปไฟท์กับเขาซะ แต่ถ้าเองไม่อยากสู้เองต้องดันทุรัน
รับแล้ว รับแล้วน้องเบล
ขึ้นรถให้ได้หรือดันทุรันเข้าสอนอให้ได้
เออ อ่าฮะ
ทีนี้มันเลยเป็น ความคิดเห็นของแก๊งเขาบอกว่า ไงนะมีใครอยู่ไหม
ก็
อยู่ครับทำไมตำรวจไม่ปล่อยครับล้มแล้วไม่ปล่อยอย่างเงี้ย
มันมี มันมีเหตุการณ์นี้แล้วพี่ผมก็ดึงมือแบบนั้นอะแล้วผมก็วิ่งไปเขาจะแทงผมไม่ตายใช่ไหมแต่เขาไปอีโมเพื่อนเขาเองก็มี
อืม
ใช่คือเหมือนก็คือโล่อะเหมือนเป็นโล่ขนาด
คืออันนี้ในกรณีสอนอใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับแต่ที่เนี้ยนะมันมีวิธีแก้อยู่อะทุกคนสั่งงานพี่ซะ เร็ว เซมเปิลให้นาดู
เอาไปเลย เรียบร้อยหลุด
เออ
เอ้ยเลี้ยงกลับมาเลี้ยง
แคนเซิลชุบใหม่ติดฟ้า
มึงไปไหน
อันนี้จะเป็นวิธีแก้ที่ทาง ระบบของเรารองรับไว้ได้นะว่า ไม่ได้แบบดูเป็น
กูก็จำได้ว่ามันระบุแค่บริเวณสอนอที่แบบเฮ้ยเราไม่ได้อยากให้เกิดการปะทะขึ้นแล้วเลย
เราเล่นไม่ได้ ใช่ครับ ใช่ใช่นะใช่
ให้ล็อก ไม่เป็นไรก็บอกเข้าไปตามเนี่ยแหละว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นตามนี้มันคือสิ่งที่เรากำหนดมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะเล่นบริเวณสอนอก็ประมาณเนี้ยแหละเจอต้องเจอแบบเนี้ย
ใช่คุณนะ ได้ครับคุณนะเดี๋ยวหนูจะชี้แจงตามนี้เลย
เออ
ก็หมดแล้ว
น้าสวัสดีครับ
หมดไหมหมดยัง
สวัสดีครับ
ก็มีอีกแบบหนึ่งที่เรากดอันนี้ไปแล้วพี่แล้วโดนยิงเขาบอกว่า
ไอ้เฮียนี่
ใช่จังหวะล้มรอบสองมันจะลุกไว
จังหวะที่เขาล้มอะที่ผมกดปุ๊บแล้วก็โดนยิงแล้วก็ล้มเขาบอกว่าคุณตำรวจล้มแล้วล็อกได้ไง เนี่ย
ก็ต้องตอบเป็น
ก็ต้องตอบเออก็ต้องตอบไปว่าเฮ้ยมึงยิงสองรอบก็ล้มแล้วลุกก็เหมือนมึงอ่ะที่กูอารมณ์รวยให้มึงอ่ะ
วิดีโอให้เขา
ใช่ครับผมตอบเขาประมาณนั้นนะครับว่าผมล็อกก่อนที่จะโดนยิงผมไม่สามารถ cancel ได้
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้เราชี้แจงไปแล้วก็ไม่น่าเป็นปัญหาหรือว่ามันเป็น
อ๋อ โอเคมีไหมมีปัญหาไหมอามินอันนี้
อ่าไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเนาะ
อันนี้ผม นะครับ
ไม่มีพี่
ผมก็ยังไม่ได้ถาม
มีแค่เขาพูดเฉยๆว่าแบบ
ไม่ได้ถามเขา
ล้มได้ไง
ว่า
เรื่องกวัน
อะไรอย่างนี้เนาะ
บางคนเขาพูดว่าเอื้อมมือ
ครับ
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยเขาเอื้อมมือไปมั้งประมาณนั้นผมได้ยินที่เขาพูดกัน
อ๋ออืมอืมแล้วก็ปัญหาต่อมาพี่มันจะมี เรื่องของกฎเซิร์ฟเวอร์อะไรนี้นะกฎเซิร์ฟเวอร์ก็คือว่าถ้าตำรวจต่ำกว่าสองอะครับที่ไม่พร้อมปฏิบัติหน้าที่เหลือต่ำกว่าสองอะ
โอเคจ้าน้องเบล
เราจะขอศพเขาคืนได้ครับพี่
อ่า
มันจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรนะลองชี้แจงให้นาฟังสิ
เขาบอกว่าเราเหลี่ยม เท่าที่ได้ยินนะ
มันเป็นช็อตอย่างนี้คือ ตำรวจมันสามารถขอวอเจ็ตข้างนอกเพื่อเข้ามาข้างในได้คือเมื่อคือตอนนั้นอะตำรวจไม่สามารถประกาศขอ ข้างในเมืองได้ครับคือสลบหมด
อารมณ์หมด
อุบิเหตุอุบิเหตุ
แล้วก็มือใช่แล้วก็มีตำรวจที่เห็นว่ามีตำรวจขอวอเจ็ตเขาเข้ามาเพื่อประกาศให้ครับนะอันนี้
อ่าฮะ
คือเป็นงี้นะเหมือนเหตุการณ์เนี่ยมันไม่คาดคิดคือตำรวจตรงนั้นก็ไม่ได้
พอ
spare คนไว้ก็คือสู้กันหมดเลยหน้างาน มันทำให้ตำรวจเนี่ยไม่มีเหลือใครเลยก็เลยเป็นการแบบแจ้งวอเจ็ดเพื่อนนะคะข้างนอกว่าเอ้ย
เฮงเฮงน้องเบลเฮงเฮง
เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะรบกวนศูนย์เข้ามาช่วยประกาศให้หน่อย ก็น้องฮิวอะค่ะเข้ามา แล้วเขาก็
มันเลยเป็นการเพิ่มจำนวนอาแรป
เป็น เขาก็บอกว่า
ก็จะประมาณนั้น
อะไรนะเหลี่ยมเหรอใช่ไหม
เขาบอกว่าตำรวจยังอยู่
ใช่ใช่
เขาบอกว่าทำแบบ
สามคนเลย
ไม่เพราะว่าในกรณีก่อนหน้านั้นนะคือมีผมกับจูดี้แล้วก็พี่หยีเขา
นี้ได้ด้วยเหรอ
อยู่ข้างในใช่ไหมผมกับจูดี้ทำคดีอยู่ผมก็เลยคุยกันว่า ให้จูดี้ออกไปตายเพื่อที่จะให้ช่วยเพื่อนได้ใช่ไหมแล้วอันนี้พี่หยีเขาเลยไปให้แทนเพราะว่าเห็นพวกผมทำคดีกันอยู่
อืมพี่หยีไปตายให้เพราะเหลือสองแล้วจังหวะตำรวจ
ใช่ใช่
ตมเข้ามาใหม่พอดี
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีเข้ามาใช่ครับพี่
ก็เลยเป็นสาม อืมจริงๆมันตอบด้วยเวเลยได้เลยนะแต่ว่าหนูอยากให้เขาแบบ รู้ไปเลยว่าเราอะเหลี่ยมไม่ได้นะเพราะว่าตำรวจดำอะเราไม่คุ้มหรอก กับการที่มานั่งเหลี่ยมเขาแค่เรื่องจำนวนอะค่ะอยากไม่อยากให้เขามาถามมานะถามถามตลอดเลยบางทีอะหนูก็เจอเองแต่ โชคดีพอหนูไปเขาก็ไม่ถามต่อคือก่อนหน้าที่หมอมาขออะก่อนหน้าเนี้ยแบบจุดสารตัวแปรนะคือเหลือจริงเปล่าในหมอถ่ายรูปมาดูดิแล้วหมอก็แบบยกวอหาหนูว่าพี่แรปคะแก๊งก็อยากได้รูปอะพี่บอกฮึรูปอะไรเดี๋ยวพี่ไปจัดการให้พี่ไปเอง อ่ะพอก็เห็นเป็นหนูเขาก็ไม่มีข้อพิพาทใดๆแต่หนูมองว่าแล้วถ้าจังหวะหนูไม่อยู่อย่างเงี้ยมันทำไงดีอะพี่มันต้องถ่ายให้เขาดูตลอดเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยอยากให้เขาแบบเคารพกฎไปเลยว่าอันเนี้ยเป็นกฎเซิร์ฟเวอร์นะถ้าคุณแบบ มีหลักฐานว่าแม่ง มันไม่ถึงสองก็ส่งมาเลยโดนบทลงโทษตามกฎไปเลย
อืม
บางทีเขามาขอรูปอะไรอย่างเงี้ยพี่บางทีตำรวจหมอเป็นหมออะค่ะไปขอหมอก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงอะไรเงี้ยพี่
อ่าฮะ
ใช่
อ่ามึงก็บอกนายกไปเลยเอามันกดไปเลยก็ได้ไปเอาตาม
ไม่ไม่มันมีอยู่แล้วพี่ตอนเนี้ยเป็นกฎเซิร์ฟเวอร์เลยที่ว่าต่ำกว่าสองต้องคืน
เออ
ต้องคืนหมด
อืม
แต่เขาก็แบบจริงเปล่าไหนถ่ายมาดูดิอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
เออแล้วมันก็มีอีกอันนึงค่ะแล็บที่ว่าไอตัวข้างหน้าสอนอะเราสามารถมันคือบริเวณสอนอเลยเราสามารถล็อกมือเขาได้เหมือนกัน คือมันไม่ได้แค่ในเขตสอนอนะคะข้างหน้าสอนอที่เราจอดรถอะแล็บ
เอาง่ายๆขวาล่างเป็นสีขาวจบ
อ่า ใช่ใช่
ใช่เราเซิร์ฟเวอร์ทำมาให้มันดูง่ายอยู่แล้ว
เหมือนเขาสงสัยค่ะว่าอ่ะแล้วตรงนี้มันเลยเขตสอนอมาแล้วล็อกได้เหรออย่างเงี้ย
ขวาล่างคือคำตอบ
อืม
จุดสีขาว
ไปเช็คแล้วจุดของพี่มัฟฟินอ่ะ
เออ นั่นแหละมึงก็ชี้แจงมึงก็ชี้แจงเข้าไปตามนี้ก็เลยว่าเขาเลือกเล่นบริเวณสอนอะมันจะขอบวงมันจะไหลออกไปนิดนึงมันบางทีมันไม่มีใครเป๊ะขนาดนั้นหรอกใช่ไหมล่ะ
ยังไม่เลยกระเบื้อง
อืมใช่ครับบอส
ก็เหมือนเลเวลอะผมว่า
เออไม่มีใครเป๊ะขนาดนั้นหรอกเรื่องแค่เนี้ยเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อืม
มึงชี้แจงเข้าไปตามเนี่ยแหละเพราะว่าต่อจากเนี่ยคือถ้าเกิดว่าสมมุติเขายังจะเอา detail ละเอียดอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะไม่ปล่อยให้เขาแบบไอ้นี่แล้วนะทุกแก๊งเลย เราจะเอาทุก detail เหมือนกันถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเริ่ม
อืมใช่พี่เพราะว่าถ้ามัน
ตามใจตัวเองก็เราก็จะเอาตามนี้เหมือนกัน
แก้เรื่องหุ้นมันต้องแก้ทุกอย่างเลยนะไม่ใช่แค่ของหนูอะของเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออมึงชี้แจงมา
ผลเสียมันจะเป็นเขาไม่ใช่เรา
ถ้ามึงชี้แจงไปตามเนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมติมันยังไม่หยุดไม่อะไรใครก็ตามอ่ะก็นั่นแหละ
ได้ค่ะได้
ก็เดี๋ยวจะให้เขาเรียนรู้เองแล้วกันได้รับผลกระทบเองว่าทุกเม็ดเป็นไง
โอเคครับบอสรับทราบ มีเท่านี้ครับของตำรวจวันนี้
แล้วออกเยอะเหรอตำรวจ
ตอนนี้ก็10คนแล้วนะแล้วก็ มีอีกครับ มีเนี่ยไอ้ขวามือก็คนนึงละ
แล้วออกไปทำอะไรอ่ะ
ผมเหนื่อยนะครับนะ
อ่าฮะ โอเค เอาแบบเหตุผลจริงๆนะเว้ยเหตุผลจริงๆนะ
ครับครับคือ ผมอยากไปหาแก๊งเล่น ผมเหนื่อยตรงนี้แล้ว
ได้ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ มีข่าวดีสำหรับพวกมึง คือตอนนี้ตำรวจมันน้อยลงพี่เลยตัดสินใจแล้วว่า พี่สั่งทำอาวุธใหม่ขึ้นมาเอาไว้สำหรับบุกบ้านในกรณีสต็อกศพ นึกภาพออกไหมถ้าเป็นการไล่จับปกติ ถ้าเป็นการไล่จับปกติอ่ะก็ไม่ใช้อาวุธแบบปกติคือมันมีเนี่ย มึงเปิดไอ้นี่ขึ้นมาใช่ป่ะมันมีกระเป๋าช่องที่สองต่อจากเนี้ยกระเป๋าช่องที่สองมึงจะต้องเซตเป็นอาวุธชนิดที่สองทั้งหมด เข้าใจใช่ไหม
อ๋อเข้าใจครับนะ
ที่สอง
มีโล่ใช่ไหมครับนะ
ไม่มี
<laughs>
สนับ
จะเอามาทำไมโล่
สนับตำรวจ
อุ้ย
กระบองตำรวจ
เอาดี
มีดตำรวจ
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วก็เขาก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะว่าเนื่องจากว่าตำรวจเหลือน้อยเพราะฉะนั้น คุณสมบัติมันก็จะแรงขึ้นมากกว่าปกติ
ได้ครับบอส
ก็คือกูเซตมาแล้วว่าไอ้กระบองไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกระบองโบกไอเนี่ย กระบองรปภอะกระบองไฟอะโบกโบกโบก แต่ว่าคุณสมบัติคือมาเชแดงแรงขึ้น
โอ้ย
มาละมาเชียร์แดงไม่ต้องตีละอ่ะจริงอันนี้
มา
เอ้ย
แต่ว่าใช้ในกรณีไอ้นี่นะ
แรมเพจเนี่ยครับ
ใช่ rampage พวกสต็อก rampage พวก
หลัง
ทลายรังอ่ะ
หลังเที่ยงคืนน่าจะได้ใช้อยู่นะ
คืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับแบบสต็อกศพอะทลายรังที่อะไรพวกนี้เอาเลย
โอ้โอเคครับนะขอบคุณครับ
เขาจับกลุ่มการนี่ก็สามารถใช้ได้ไหมครับนะแบบดักเราอย่างเช่น
จับกลุ่มกันใช้ได้ครับใช้ได้ คือเราจะไม่ให้ใช้ในกรณีแบบถ้าเกิดสมมติไล่เคสปกติใช่ไหมจับปกติไม่ให้ใช้แต่ถ้าเกิดว่าเกิดการ fight ที่แบบ ลากเข้ากรุ๊ปใหญ่อะไรเงี้ยใช้เลย
อืมแล้วถ้าเป็นในกรณีที่แบบตีในเลเบลอย่างเงี้ยล่ะครับนะ
ใช้
โอเคครับ
คือทางเลือกเดียวของเขาคือขับหนี
ตายตายละ
จะให้
คือบังคับไม่ให้เขาตีตำรวจ
ใช่จะให้เพื่อนมาขวางหรือจะให้อะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่า fight กับตำรวจเขาก็ต้องเจอของพวกนี้แหละ
ได้พังงานละ
เดี๋ยวนี้ routine คนในแก๊งจะเป็นนี้นะ ไล่ก่อนพอ take สองไม่รอดเลเบล
ใช่
ใช่ครับ
ตอนนี้ take แรกก็ยัง rebel อยู่เลย
ใช่ ทุกวันนี้จบด้วยเลเบลค่ะนะทุกวันนี้
ไม่เป็นไร
บางทียังไม่ไล่เขาก็เอาแล้วเมื่อเช้าผมยังโดนเลย
เออ
ยังไม่ทันได้ไล่เลยเขายิงผมละ
พวกมึงมันไอ้นี่ไงพวกมึงมันจำนวนมันน้อยลงแล้วแบบ ช่วงเวลาการปรับตัวมันก็ต้องทดแทนด้วยส่วนเนี้ยแหละ
เดี๋ยวแก๊งไหนที่จะตีกันหนูบอกเลยว่าเดี๋ยวจะเจอมหากาพย์ baby police นะเพราะว่าตอนนี้เต็มไปด้วยสีชมพู
แต่ว่าควบคุมให้อยู่นะ
ครับนะ
อาวุธที่ว่านี่คือใช้เฉพาะเคสอุ้มหรือว่าที่ลากตำรวจไปเรเบลด้วยอะคะนะ
ก็อย่างที่น้าบอกแหละ
ก็นั่นแหละครับสต็อกทุกประเภท
ที่เกิดการปะทะไฟใหญ่
ใช่
ปะทะกับเรา เหมือนเราโดนตีสอนออะไรเงี้ยอ่ะเห็นภาพ
ง่ายๆคือเขาทำตำรวจก็คือเราใช้หมดอ่ะ
อืม
โอเคเป็นขัดขวางอะใช้เลย
พี่แรปอันนั้นผมขอถามนิดนึง ในกรณีที่สมมติเขาไม่ได้เขาตั้งกลุ่มใหญ่ แล้วเราไปทลายอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้ไหมแบบเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่เราไปทลายเขาก่อน
จะ ไม่เอาสิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราไม่ไปทำอะไรก็แต่แรกอยู่แล้ว
ให้เขาทำเราก่อน
ต้องมีศพหรืออะไรเงี้ย
คือพี่ว่าโฟกัสเฉพาะไอ้นี่ดีกว่าโฟกัสเฉพาะเคสอุ้มดีกว่าว่ะ
ไม่มัน
ผมว่าขอเป็นเคสอุ้มกับ
บางทีเขาจะหนีเข้ากรุ๊ปใหญ่แล้วให้กรุ๊ปใหญ่เราตีเราก็มีนะ
ก็ถ้าเกิดว่าสมมติก็นั่นแหละก็ถ้าเกิดว่าหนีเข้ากรุ๊ปใหญ่แล้วก็ใช้อาวุธเนี้ยแหละ คือถ้าเกิดว่าเกิดการปะทะขึ้นก็นั่นแหละเปลี่ยนอาวุธเลย
อ๋อโอเคครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาขับปกติก็อย่าไปใช้อาวุธพวกนี้ใส่เขา มันไม่มีเหตุผลต้องใช้อยู่แล้ว
รับทราบครับ
เฮียจำนวนวิกฤตเลยนะเนี่ยต้องฝึกใหม่หมดเลยใช่ไหม
ก็ที่ออกไปก็พวกเป็นงานหมดเลยนะ
ที่อยู่ก็เนี่ยแหละที่อยู่ก็เป็นงาน
ไม่ยากเกินมือหรอก
ใช่ใช้เวลา แต่น่าจะมีอีกประมาณเยอะอยู่นะอีกประมาณน่าจะ6-7 คนอีกก็ราวๆก็เกือบ20ได้ครับที่ออก
อืม เอาตามนี่แหละเอาตามนี่แหละคนเราน้อยเว้ย
ได้ครับบอส โอเคครับนะขอบคุณมากครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
เมโลกดเรียกนายกให้หน่อยดิ
มันรุ่นเราจะพังงาดแล้ววะ